และคนสุดท้ายนะครับ คุณวิไลพรภูธรใจ
เอาจริงถ้าถามอะจำไม่ได้แต่จำเป็นภาพจำจำตอนเด็กๆอะไม่ได้แต่พอเรากลับไปดูอัลบั้มเด็กๆที่พ่อแม่เราถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบตัวเอง ยืนอยู่แบบกับลำโพง <laughs> แบบรำอยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความเพลิดเพลินอยู่กับหน้าขบวนแห่เวลาไปงานวัดอะไรเงี้ยเออเราก็อ๋อเพิ่งรู้ตัวว่าเราชอบชอบสายแดนหรือว่า <laughs> หรือว่าอะไรคือสนุกแหละคือ นิวว่า นิวอาจจะชอบ ชอบเพราะว่าพ่อแม่ก็ชอบเปิดเพลงปู่ย่าตายายก็ชอบไปวัด นอกจากเสียงสวดมนต์แล้วก็จะมีงานรื่นเริงประจำวัดอะไรอย่างเงี้ย เราจะอยู่ในวงนั้นตลอดก็เลยรู้สึกว่าชอบเพลงเสียงเพลงอะไรเงี้ยก็ตอนอนุบาลเราเห็นว่าเราอะได้จับไมค์ครั้งแรกก็คืออนุบาลหนึ่งเลยก็เป็นนักร้องเลยแล้วก็เลยไปถามแม่แหละว่าทำไมถึงได้เป็นนักร้องแม่บอกว่าคุณครูเขาก็สุ่มเอา <laughs> ก็แบบ หาแบบตอนนั้นน่าจะเป็นพี่พึ่งพุ่มพวงแม่พึ่ง และให้เราซิงอะไรเงี้ยแล้วก็เต้นเต้นขยับขยับอะไรเงี้ยแล้วก็มีหางเครื่องเป็นเพื่อนๆเป็นหางเครื่องแล้วเราเป็นนักร้องอะไรเงี้ย ก็เลยได้แบบได้คลุกคลีได้รู้สึกว่าเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆฝันไหมหรอถ้าเด็กขนาดนั้นนะไม่เคยฝันแต่ชอบชอบทำกิจกรรมชอบเป็นเชียร์ลีดเดอร์ตั้งแต่อนุบาลสองร้องไห้เลยนะแม่ไม่ให้เป็นอะแล้วแม่ก็โกหกว่าแม่ไม่ได้ตัดชุดให้สรุปแม่ตัดชุดให้เป็นเชียร์ลีดเดอร์สีส้มแล้วก็ไปโรงเรียนอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ากิจกรรมเป็นกิจกรรมแบบนักเต้นอะไรของโรงเรียนประจำปีคือตั้งแต่อนุบาลหนึ่งจนถึงแบบมหกคือต้องได้ทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแล้ว กิจกรรมระหว่างนั้นมันก็แทรกไปด้วยกันร้องเพลง อะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่าเออหรือเราไปดีทางนี้อะไรเงี้ย จุดเปลี่ยนของการเป็นนักร้องของนิวเนี่ยมันมันมันเกิดจากวันหนึ่งอยู่ที่บ้านบ้านนิวเป็นแบบซ่อมนาฬิกาเปิดบ้านมาแล้วตรงข้ามบ้านนิวขายเครื่องเสียงขายโทรทัศน์พัดลมอะไรเงี้ยเขาเปิดเพลงดังมากแล้วเราก็ไปชะเง้อดูว่าเสียงอะไรอะไรเงี้ยและปรากฏว่าเขาจะเขามีเวทีเขามีการแข่งขันประกวดร้องเพลงคาราโอเกะก็เลยไปถามว่าสมัครได้ไหมคะก็ข้ามถนนจากบ้านเนี่ยไปฝั่งตรงข้ามเฉยๆพี่สมัครได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกมาเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แม่เราอยากอยากลองอะไรเงี้ยตอนนั้นมันเป็นตลับเทปอะตลับเทปวิดีโออะที่เป็นคาราโอเกะกำลังดังเลยช่วงนั้นเขาน่าจะมีการโปรโมทเกี่ยวกับการประกวด อย่างนี้เราก็เลยบอกแม่ว่าเราจะไปแข่งแม่ก็ไม่ได้สนใจไม่มีใครไปส่งค่ะข้ามถนนไปด้วยตัวเองค่ะ <laughs> แล้วก็พอร้องปุ๊บก็ปรากฏว่าได้รางวัลได้เงินมาห้าร้อยอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกหูร้องเพลงแล้วได้ตังค์อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอาตังค์ไปให้แม่แม่ก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเอาตังค์เนี่ยไปซื้อคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์แบบ เอ บี ซี อ่ะคอมพิวเตอร์เรียนภาษาอังกฤษง่ายๆอะไรเงี้ยแต่ห้าร้อยนี่แม่แม่ต้องถมอีกตั้งหลายหลายพันนะ <laughs> แต่รู้สึกว่าเออมันมันเป็นแบบมันเป็นของขวัญจากการพยายามที่วันหนึ่งเราเราเอาความชอบเราได้ตังค์เราได้สิ่งที่เราอยากได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองเนี่ยโอกาสที่มีก็คือโรงเรียนส่งเป็นตัวแทนเสร็จแล้วเป็นตัวแทนก็ได้ตังค์ด้วยนะได้ตังค์บ้าง ได้โล่ได้ประกาศเกียรติคุณได้ไปยืนหน้าเสาธงของโรงเรียนเราเป็นเด็กประถมมัธยมที่เวลาได้รับรางวัลอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณครูก็จะแบบประกาศหน้าเสาธงแล้วมีพี่ๆม.ปลายยืนอยู่ข้างหน้าแล้วแบบอุ้ยภูมิใจอะไรเงี้ย เอออันนี้ก็คือแบบง่ายๆเลยคือแบบทำให้ตัวเองสนุกกับกิจกรรมและดูมีคุณค่าและเป็นที่ภูมิใจของของคนทั้งโรงเรียนอะไรเงี้ยคือไม่มีแบบไปเรียนร้องเพลงข้างนอกเราไม่ได้มีบัดเจ็ตอะไรขนาดนั้นไม่มีเวลาบ้านนิวอยู่ไกล นิวต้องนั่งรถสองแถวมาเรียนทุกวันวันละ เกือบชั่วโมงที่เข้ามาในเมืองเวลาเลิกเรียนอยากจะเรียนภาษาอังกฤษอยากจะเรียนเลขอยากเรียนดนตรีไม่มีค่ะกลับบ้านค่ะกลับบ้านไปแล้วก็ไงไปอยู่หลังบ้านเลยแล้วก็เปิดเพลงซ้อมฟังเพลงอะไรเงี้ย จินตลีลาทำคาราโอเกะอะไรไปเรื่อยของนิวอ่ะ เป็นการแข่งขันเรียลิตี้ที่หาที่หนึ่งเพื่อที่จะได้มาเป็นศิลปินในค่ายแกรมมี่หนึ่งเดียว คนเดียวไม่มีเงินรางวัลนะเอาจริงนะไม่มีไม่ได้มันก็จะมีค่าเทปค่าอะไรเนี่ยแต่ว่าเรามาแข่งขันโดยไม่ได้คิดว่า เราจะต้องได้เงินล้านกลับบ้านอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมาตามความฝันจริงๆจนแบบรู้สึกว่า อ่าถ้าเราไม่ไปถึงที่หนึ่งเราก็คงกลับบ้านไง <laughs> ก็แค่นั้นเองอะไรเงี้ยแข่งเสร็จแล้วคนจำเราไม่ได้หรอกเพราะว่ามันแต่งนงแต่งหน้าเราไม่ได้ดังขนาดนั้นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ได้เป็นโซเชียลแบบเหมือนปัจจุบันอะถ้าหากว่าอะไรดังเดี๋ยวนี้มันฟีดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดังดังดันยอดให้คนรู้จักอีกเนี่ยแต่สมัยก่อนคือมันแบบคนจะไปวิจารณ์ผลงานน่าจะเป็นพันทิปอะไรพวกนี้เอออะไรประมาณนั้นต้องอยู่กับแรงกดดันกับคำวิจารณ์ของคน ว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดีอะไรเงี้ยพอจบรายการเราก็กลับบ้านแต่เราไปเดินเล่นไปช้อปปิ้งอะไรกันแล้วอยู่ทีมงานก็โทรมาแล้วบอกว่าเนี่ยพี่ดีนิติพงษ์อ่ะสนใจที่จะปั้นนิวกับจิ๋วต่อให้เป็นดูโอนะแล้วก็ ดีใจ เพราะว่าเรื่องราวของเราในการแข่งขัน เดอะสตาร์ คือมันแบบเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนจริงๆไม่ได้ make ไม่ได้ fake เลยเป็นเพื่อนตั้งแต่ประถมอ่ะแข่งกันมาจนแบบเป็นเพื่อนกันพอโตขึ้นมาทำงานก็ยังทำงานด้วยกันมาแข่งก็แข่งด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็เลยชอบแล้วก็ดันต่ออะไรเงี้ย ก็ จำได้ว่าตอนนั้นตัดสินใจมาอยู่กรุงเทพไปบอกพี่โต้งเหน่งว่าพี่รัดเกล้าค่ะว่าอยากเป็นนักร้องในกรุงเทพแต่หนูไม่มีวงอะหนูจะทำไงดีอะไรเงี้ยแล้วนักร้องกรุงเทพเขาคิดตังกันเท่าไหร่รับเท่าไหร่เลยอะถามพี่โต้งเลยเริ่มตั้งแต่เจ็ดร้อยอะตั้งกลางคืน <laughs> ก็รับ ตั้งแต่เจ็ดร้อยบาท ไปอยู่ร้านแรกก็คือร้านพี่ปิงปองศิริศักดิ์อิทธิพลพาณิชย์นะตอนนั้นเขาเปิดร้านอยู่ก็ไปร้องเขาก็ก็แก๊กแก๊กมีตังกินข้าวกินข้าวเช่า ห้องห้องพักพัดลมอ่ะไม่เอาแอร์ก็ประหยัดอ่ะ <laughs> อยู่อย่างนั้นอ่ะก็จนรู้สึกว่า อืมเรารอนานมากเลยอ่ะแล้วโปรดิวเซอร์คือตอนนั้นนะเป็นพี่ต้นบูลด็อกพี่ต้นเขาก็ทำให้พี่พี่เบิร์ดด้วยทำให้พี่โบด้วยไอเราก็ไม่มีเส้นสายในการ connection เกี่ยวเกี่ยวกับโปรดิวเซอร์มากมายเท่าไหร่แล้วก็รอรอจนแบบเอ๊ะเขาเอาเราจริงป่าวะ <laughs> เราจะเขาจะทำจริงป่าวะอะไรเงี้ยก็ถอดใจบอกหรือว่าไม่เอาหรือยังไงกลับบ้านไหมตอนนั้นเหมือนไปเรียนทำข้าวซอยแล้วนะจะไปเปิดร้านข้าวซอยแล้วแบบมันไม่มีอะไรทำมานอกจากแบบร้องเพลงกลางคืนไปวันๆอะไรเงี้ยอ๋อแล้วช่วงห้าปีนั้นน่ะนิวร้องชูบิดูใช่ไหมที่ประชาชื่นนิวร้อง อาร์ ซี เอ นิวร้องที่ระยองระยองนี่ก็คือนั่งรถตู้ไปกับนักดนตรีนั่งจากกรุงเทพอะตั้งแต่หกโมงเย็นไปถึงนู่นก็ประมาณ สามสี่ ทุ่มป่ะสี่ทุ่มโมงร้องเพลงเสร็จตีสองนั่งกลับตักบาตรเช้าเลยชีวิตเป็นอย่างเงี้ยอาทิตย์ละ หนึ่งวันอะไรเงี้ยไปร้องพัทยาคือไปทุกที่ที่เขาแบบอยากได้นักร้องวงอะไรเงี้ยก็แบบไปหาประสบการณ์ถ้ากลับมาดูก็โอ้สู้เนาะมันเหนื่อยมากเลยนะเธอเธอคุณนภศรจะแบบนั่งรถเหาะเหินเดินอากาศไปนู่นนิวกับจิ๋วไปนู่นด้วยนครสวรรค์นั่งรถทัวร์นั่งรถทัวร์ไปร้องเพลงนครสวรรค์แล้วก็นั่งรถทัวร์กลับกรุงเทพมันจะมีอยู่คืนนึงจำได้เลยคนตูเต็มร้านเลยที่นครสวรรค์คือนครสวรรค์นี่คือจะเป็นโรงแรมที่มาตอนนี้ไม่มีละเขาก็จะแบบมีแฟนๆที่รู้ว่าผับโรงแรมเนี้ยผับแบบดนตรีเจ๋งมากนักร้องก็ดีอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาต่างจังหวัดเขาจะมากันคนเต็มร้าน happy มีความสุขแบบขั้นแบบสุดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์กับการกับการโชว์ในวันนี้เลยอะจะต้องรีบเก็บของเก็บของแล้วก็ไปยืนที่บขส <laughs> แล้วก็ ต้องดูว่ารถที่มาแวะตรงนครสวรรค์มีคนลงรถทัวร์ไหมถ้ามีแสดงว่าที่นั่งว่างเราถึงได้ไปกรุงเทพต่อเราก็นั่งแล้วเราไม่ได้นั่งคู่กันกับจิ๋วนะนิวนั่งข้างหน้าสุดแล้วจิ๋วไปนั่งไหนก็ไม่รู้ก็แบบเราได้ห่างกันสักปั๊บ จากเหมือนแบบความสุขแบบผุแตกอะจนมันนั่งอยู่ตรงรถทัวร์กับความเงียบสงบ ร้องไห้ แบบ อะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยชีวิต ชีวิตอะไรวะเนี่ยแบบสวิงจังเลยอะไรเงี้ยอืม แต่ให้เราก็ยังรู้สึกเออยังรู้สึกถึงอารมณ์ตรงนั้นได้อะ แล้วก็เหมือนตอนนั้นเราเล่นบีบีมั้ง แล้วก็เด็กไปหาเขาว่าเออความสุขมัน วูบเดียวเองเนาะ ตอนนี้มันแบบเงียบจังเลยอะไรเงี้ยจิ๋วมันก็บอกว่าเออก็รู้สึกอะไรเงี้ยเออเนี่ยความสุขของเรา <laughs> เออแต่ก็ดีก็ก็รู้สึกว่า ก็อดทนจนแบบ มาถึงทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย จุดสูงสุดของนิวก็ก็คือการที่ได้มีคอนเสิร์ตจริงๆแค่คอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกจัดในฮอลล์เล็กๆของหอประชุมธรรมศาสตร์ก็ดีใจแล้วอะอันนั้นคือแบบดีใจจังเลยที่มีคนรักเราเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็ได้โอกาสใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ไม่รู้คนเราคาดหวังตัวเองไม่ได้ว่ามันจะแบบมันจะแบบที่สุดมันคือตรงไหนแต่ว่าแค่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับเราในตอนนี้แล้วมันจะเป็น moment ตอนนี้หรือมันเป็น moment ที่ผ่านไปแล้วแต่เรารู้สึกถึงมันได้นิวว่าอย่างตัวนิวตอนเนี้ยอายุก็สี่สิบกว่าถามว่านิวประสบความสำเร็จหรือยังนิวตอบไม่ได้เออเพราะว่าชีวิตคนเรามันแบบมันสวิงอ่ะมันเดี๋ยวมันดีเดี๋ยวมัน drop มันยังอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราเราหมดเราถึงแล้วอ่ะแล้วเราจะไปต่อไม่ได้อะถ้ามันมีทางมันก็ต้องดิ้นไปเรื่อยๆมันก็มีแหละท้อแหละแต่เราก็ต้อง เราก็มีเพื่อนอ่ะพอเรามีเพื่อนเราเราคุยกับเขา เขาไม่ยอมแพ้เราก็ต้องไปต่ออะไรเงี้ยถึงวันหนึ่งเขาจะยอมแพ้เราก็จะต้อง ไม่ได้ต้องไปมันต้องมีคนแบบอย่างเงี้ย <laughs> ในชีวิตอะ เออแต่ถ้าหากว่าเออ เออกูยอมละ อ่ะยอมก็ยอมอ่ะเอา หมดเลยนะจบโอ้ มาคิดตอนที่จะคลอดจริงๆตอนที่มีน้องเราจะคลอดแล้วรู้สึกว่านิวก็ผูกพันแหละอยู่กับเขามายี่สิบปีละเราจะต่อทุกๆห้าปีแล้วตอนนั้นอ่ะกำลังจะต้องต่อสัญญาในวันที่เราจะต้องคลอดลูกอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราไม่มีเวลาให้เพื่อนคือไม่มีเวลาให้ให้ค่ายเลยอ่ะไม่มีเวลาผลิตผลงานจะกลายเป็นว่าเพื่อนก็ไม่ได้ทำอะไรรอแต่นิวแล้วก็นิวก็จะเลี้ยงลูกอย่างเดียวหรอหรือยังไงอะไรเงี้ยมันจะเป็นความความรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วเรายังอยากจะเป็นศิลปินอยู่อย่างนี้หรอนิวก็เคยเข้าไปคุยว่าเออนิวอยากอยากทำอะไรที่มันนอกเหนือจากนักร้องแต่ก็ยังไม่ได้โอกาสก็เลยรู้สึกว่างั้นตรงนี้ตอนนี้แหละเป็นโอกาสที่น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วกับการที่นิวจะจะจะทำอีกหนึ่งความฝันของนิวนั่นก็คือส่งต่อความรู้ความสามารถแล้วก็เป็นเบื้องหลังอะให้กับเด็กรุ่นใหม่ละกัน ก็คือก็เลยคุยกับจิ๋วไว้ว่างั้นจะเราก็เรียกว่าพักกันแป๊บนึงเนาะอะไรเงี้ยไปตามความฝันที่เราอ่ะไม่เคยได้ทำหรือมันจะมีอะไรอีกหลายๆอย่างที่เรายังยังอยากจะทำอยู่โดยที่มันไม่ต้องมาแบบต้องนิวจิ๋วนิวจิ๋วนิวนิวอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่างั้นคลอดลูกแล้วนะ <laughs> คลอดมาทีก็สิบยี่สิบคนเลย <laughs> ค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือเป๊กเขาเคยถามนิวว่านิว plan ชีวิตการอยู่ในวงการยังไงในเมื่อวันนี้มีนักร้องใหม่ๆขึ้นมาเยอะมากนิวก็เคยตอบว่างั้นเราก็ทำโชว์ใหม่สิเราทำนั่นนี่ใหม่ มันก็ไม่พอ มันต้องแบบมันยังมีอะไรที่ใหม่กว่านี้ที่เรายังไม่เคยทำแล้วเราก็ต้องต้อง plan ชีวิตว่าในวันหนึ่งทุกคนมันจะต้องมีกระแสมันแบบ drop ลงหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วเราจะ plan แบบให้มัน fade ตัวเองไปเงียบๆไปเลยเหรอหรือยังเป็นนักร้องคุณภาพที่เปิดโอกาสให้กับอีกหลายๆคนในวงการนิวว่าอันนี้เพราะนิวอ่ะเป็นคนหนึ่งที่อยากได้รับโอกาสมันตัดสินใจไม่ยากเลยนิวมีคำตอบให้เป๊กเลยว่าโอเคนิวอยากอยากเป็นคนนั้น นิวอยากอยู่ในวงการอย่างมีคุณค่า นิวจะส่งต่อและนิวจะสานความฝันให้กับหลายๆคนที่เขามีความฝันเหมือนนิวตอนเด็ก ก็เลยกลายมาเป็นเปิดค่ายสิจ๊ะ Bibbidii Entertainment จ้า พอเรารู้สึกว่าเราเราอาจจะต้องทำอะไรที่มันเป็นเบื้องหลังเพื่อผลักดันศิลปินบ้าง ส่งต่อความรู้ความสามารถประสบการณ์มาให้เด็กๆรุ่นรุ่นใหม่ได้บ้าง ฉะนั้นเราต้องทำค่าย แต่ทำคนเดียวก็คงจะเหนื่อยไป ก็พูดให้เพื่อนฟัง แล้วก็มีเสียงตอบรับมาหนึ่งเสียง ว่าอยากจะทำความฝันของนิวให้เป็นจริง ก็คือคุณไปค่ะสรพล เขาเป็นดีไซเนอร์ให้กับ เอ็ม วี ของนิวจิ๋วมาประมาณสามเพลง เราก็เลยร่วมทำงานกัน จนวันหนึ่งนิวบอกว่านิวจะไม่ต่อสัญญากับค่ายละ อาจจะไม่ได้ต่อละ เขาก็เลยบอกว่าเอองั้นออกมาเลยเดี๋ยวเรามาทำค่ายเล็กๆด้วยกัน ทำค่ายเล็กๆ ก็เลยแบบผุดเป็นไอเดียว่างั้นครั้งแรกคือทำประกวดร้องเพลง เพราะว่านิวอะมาจากการประกวดนิวเลย นิวชอบ ก็เลยโพสต์คลิปง่ายๆเลยบอกรับสมัครน้องๆที่สนใจเข้าแข่งขันประกวดร้องเพลงกับนิว ก็ส่งคลิปมาเจ็ดร้อยกว่าคน ก็มาคัด แล้วก็เนี่ยทำแบบ YouTube ง่ายๆอะไรเงี้ยค่ะ จนมันมันจากความฝันเล็กๆสองปีผ่านมาแล้ว <laughs> ก็ยิ่งใหญ่ตามแบบตามความความต้องการคือคือคือโกลพลังงานภายในคนสองคนมันแบบมันใหญ่อะมันก็เลยแบบมันก็ไปเรื่อยๆจนแบบจากรายการเล็กๆคือคายตะขาบ เค ที เค Reality ของการแข่งขันที่มันไม่เหมือนใคร <laughs> และคัดเลือกเด็กออกมาเป็นนักแสดงซีรีส์วายชื่อ Air Moment โอกาสอากาศ คำคำนี้มันก็มันมาจากคุณไปและคุณนิวเนี่ยแหละค่ะที่แบบว่าเราเคยอยากได้รับโอกาสวันนี้เราให้โอกาสก็เลยกลายเป็นสองโปรเจกต์ผุดขึ้นมาพร้อมกันมาจากคุณไปค่ะ <laughs> อยู่ดีๆเราก็แบบคิดว่าจะเปิดค่ายมันชื่ออะไรดีนะไปเขาเป็นหัวครีเอทีฟอะค่ะเขาก็เลยบอกว่านิวมีความฝันใช่ไหมนิวอ่านการ์ตูนมาโตมากับการ์ตูนป่ะมีนางฟ้าป่ะมีนางฟ้าแม่ทุนหัวใช่ไหมแล้วนางฟ้าแม่ทุนหัวร้องเพลงอะไรชิคกะบูเดเบเดเดบูเดเดเบเดเบเดบู
Salagadoola, menchikaboola, bibbidi bobbidi boo.
เพลงบิบบิดี้บับบิดี้บูก็เลยเอาคำว่าบิบบิดี้ก็คือนางฟ้าแม่ทุนหัวที่เสกฟักทองเสกรองเท้าแก้วเสกชุดให้ซินเดอเรลล่าเสกความฝันให้เป็นจริงนิวก็เลยใช่ฉันจะเป็นนางฟ้าแม่ทุนหัวเองคนเก่งตอนนี้มันต้องต้องรวบรัดเนาะคือเด็กสมัยนี้นะคะเด็กเด็กสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเขาโตมาพร้อมความพร้อมอยู่แล้วอะมันไม่เหมือนนิวตอนแต่ก่อนคือแบบฉันชอบฉันรอโอกาสไม่นะเด็กตอนนี้คือเก่งมากแล้วก็เขาพร้อมเขาเตรียมพร้อมมาแล้วเขาเรียนเขาแบบพ่อแม่ส่งเสริมหรือเขาจะฝึกฝนอะไรเงี้ยเขามีมาแล้วเราก็แค่มา grooming เขาให้ถูกที่ถูกทางแล้วก็พาเขาไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ อันนี้คือความรู้สึก ของค่ายนิวซึ่งศิลปินของ ค่ายที่นิวมองไว้ก็คือ หนึ่งน้องต้องมีศักยภาพพอที่ให้พี่ได้เอาไปต่อยอดให้น้องได้ต้องมีมีวินัยและความมุ่งมั่นมันคือสิ่งที่เป็น identity ที่นิวมี น้องก็ต้องมีเหมือนนิวเด็กจะต้องเปิดรับความรู้ใหม่ๆที่นิวจะมอบให้ด้วย เท้าความไปอีกนิดนึงก็คือนิวอ่ะชื่นชมและชื่นชอบครูโรจน์มากครูโรจน์เนี่ยเป็นครูที่สอนพี่เบิร์ดครูโรจน์ดังมากๆเลยแล้วก็เคยแบบไปเปิดสอน ที่เชียงใหม่มีเปิดคอร์สสอนสมัยก่อนแล้วนิวอ่ะไม่มีไม่ไม่ได้มีตังค์มากพอที่แบบแล้วก็ไม่มีเวลาไม่มีใครไปส่งเรียนก็เลยติดใจตรงนั้นแล้วพอเข้าวงการมาอุ้ยได้เจอครูโรจน์อีกแล้วจริงๆนิวก็ได้ร่วมกิจกรรมกับครูโรจน์บ้างครูที่นิวได้เรียนก็อยู่ในทีมของครูโรจน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งครูแอร์ก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วครูแอร์ก็มีเทคนิคในการสอนที่ นิวทำให้นิวเข้าใจง่ายด้วย จากวันที่เรามีค่ายค่ะเรามีค่ายเรามีนักร้องในค่ายที่เราคัดมาแล้วแล้วก็มีศักยภาพมากพอแต่สิ่งที่นิวขาดก็คืออาจารย์หรือคนที่จะสามารถมาขัดเกลาเด็กให้มันเก่งกว่านี้อะไรเงี้ยจนวันหนึ่งได้เจอครูแอร์แล้วก็ครูแอร์ก็เป็นทีมของครูโรจน์ด้วยเราก็เลยปรึกษาซึ่งครูแอร์ก็มีความคิดเดียวกันว่าอยากจะแบบส่งเสริมศักยภาพของเด็กให้เก่งขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยนิวก็เลยบอกงั้นครูแอร์ค่ะนิวขออนุญาตให้ครูแอร์มาผนึกกำลังกับ Bibbidi ได้ไหมคะเพราะว่าเราอ่ะมีศิลปินอยู่จำนวนหนึ่งซึ่งน้องเขาเก่งมากนะคะแต่ว่าหนูว่าถ้าได้ ได้เทคนิคแล้วก็ได้ฝึกเขามากขึ้นเขาจะเก่งและพัฒนากว่านี้ครูแอร์ก็เลยบอก โอเคงั้นครูแอร์ขอรับผิดชอบแล้วเข้ามาฝึกน้องๆได้เลย
ครูแอร์ว่ามันเหมือน destiny เลยเรื่องนี้ค่ะ ก็คือว่าจริงๆแล้วนิวเชื่อมั่นในการสอนของครูโรจน์ มากๆในวิธีการในการพัฒนาศิลปินที่ครูโรจน์พัฒนาศิลปินมาทั่วประเทศเนาะ แล้ววันหนึ่งนิวก็ได้ถามครูโรจน์ว่า นิวอยากเปิดค่ายเพลงและนิวอยากจะมีครูมาช่วยพัฒนาศิลปิน วันนั้นสิ่งที่ครูโรจน์ตอบไปก็คือว่าให้นิวติดต่อครูแอร์เลย ให้คุยกับครูแอร์นะคะในขณะเดียวกันเพื่อนครูแอร์ อีกคนนึงชื่อฝ้ายก็รู้จักกับนิวแล้วก็ได้คุยกันกับนิวเหมือนกันฝ้ายก็ได้บอกนิวเหมือนกันว่าเออ คุยลองคุยกับครูแอร์สิแล้วมันก็เป็นคนคนเดียวกันน่ะนิวก็เลยกับครูแอร์ก็เลยได้มาเจอกันนะคะแล้วก็เราได้นั่งพูดคุยกันรวมถึงไปด้วยนะคะเรามีความเชื่อมั่นและให้คุณค่าในสิ่งเดียวกันแหละก็คือการพัฒนาศิลปินเนี่ยต้องพัฒนามาจากคุณภาพของการร้องจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ครูแอร์ประทับใจมากก็คือว่าครูได้ยินว่า นิวกับไปพูดว่า ถ้าศิลปินของค่าย Bibbidi จะร้องเพลงสักเพลงหนึ่งอะ เราไม่อยากให้ lip sync เลยอะ เราอยากให้ร้องสดแล้วได้คุณภาพดีๆซึ่งนั่นนั่นทำให้ครูแอร์รู้สึกว่าเชื่อมั่นในสิ่งที่ค่ายตั้งใจจะไปแล้วมันก็ตรง กับเป้าหมายครูแอร์เหมือนกันนะคะ คือครูแอร์เรียนมาทั้งหมด หลักสูตรที่ครูแอร์เรียนมาทั้งหมดมันเพื่อพัฒนาศิลปินโดยตรง เพราะฉะนั้นก็ไม่ลังเลที่จะเข้ามาร่วมมือกัน นะคะ จนกระทั่งมาได้พบกับศิลปินในค่ายเนาะ เด็กฝึกในค่าย ซึ่งก็ตามความฝันมาแล้วก็ถูกคัดเลือกมาอย่างดี ครูแอร์ก็คิดว่าค่ายได้เลือกมาอย่างดี แล้วก็พร้อมมากๆค่ะ ครูแอร์ก็เลยได้เข้ามาพัฒนาเด็กๆ รวมทั้งสิ้นตั้งแต่เริ่มต้นมาก็ประมาณ สิบ เดือน เข้าเดือนที่สิบค่ะ อย่างแรกที่ครูแอร์เห็นเลยคือ passion ในทุกๆคนที่อยู่ในค่ายนี้ค่ะ เป็นเด็กที่มี passion อยากจะร้องเพลงได้ดี ต่อให้เขาเป็นนักแสดงนะ แต่ว่าลึกๆเขาอยากร้องเพลงดีด้วยนะคะ พอเขามี passion ที่ดีอะ ทัศนคติ ความมุ่งมั่น ความอดทน ความขยันฝึก มันก็เลยมีตามมา ซึ่ง ซึ่งคุณสมบัติลักษณะนี้มันคือการ coachable อะ มันคือการที่เปิดรับการเรียนรู้นะคะ รวมถึงศิลปินในค่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนรู้ในสิ่งนี้เขาจะต้องเป็นคนที่เปิดกว้าง รับฟังกัน แล้วเขาก็แสดงให้เห็นว่าเขามีศักยภาพในการทำงานเป็นทีม มากๆ เพื่ออันนี้เป็นสิ่งที่ครูแอร์ประทับใจมากๆค่ะ
จริงๆแล้วก็มันจะอยู่ใน circle เดียวกัน คนที่เรียนสามารถบอกต่อได้ ถ้าเข้าใจ ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเรียนจบปริญญาประกาศนียบัตรอะไรก็ได้นะ ถ้าถ้าถ้าเป็นคนที่พูด พูดเก่งพูดเป็น เหมือนสอนพิเศษเพื่อนอะสอนเลขสอนอะไรเงี้ย คือเราก็สามารถสอนกันได้เนาะ แต่ว่า ถ้าให้ดีครูคนนั้นจะต้องมีประสบการณ์ ครูจะต้องมีความเข้าใจ nature ของ เด็ก nature เสียง คือเป็นคนที่แบบ อ่านแล้วมองออกอะ เป็นเหมือนหมออะนิวนิวรู้สึกว่าเออตั้งแต่เด็กมานิวไม่ได้มีครูเยอะมากค่ะ นิวเรียนร้องเพลงน้อยมาก นิวอ่านโน้ตไม่ออก แต่นิวอาศัยการ จำและก็ความเข้าใจ ฉะนั้นถ้าเราเป็นผู้เรียนถ้าเราเข้าใจ มันจะถูกมันจะถ่ายทอดออกมาได้ ใช่นิวนิวว่างั้น เฮ้ย ทำได้ อย่ากลัว แค่ว่าไม่เคยได้เรียนแค่นั้นเอง ถ้านิวคนนั้นอะได้เรียนร้องเพลงเร็วขึ้น ได้มีโอกาสเจอคุณครู ได้มีแรง support จากพ่อแม่ในการส่งไปเรียนดนตรี เรียนร้องเพลงอะไรเงี้ย มันอาจจะ มันอาจจะไปได้ไกลกว่านี้อะเสียดายเวลาที่แบบที่ที่ผ่านมาที่ไม่เคยได้เรียน ไม่ได้รับโอกาสเรียนเลย ฉะนั้นในปัจจุบันนิวก็เลยอยากจะบอกไม่ว่าจะเป็นน้องๆหรือผู้ปกครอง ถ้ามีโอกาสก็ผลักดัน ส่งเรียน มันจะเจอ เส้นทางลัด หมายถึงแบบมันจะได้ไม่ต้องแบบรอคอยอ่ะ พอมันเจอปุ๊บมันไปต่อต่อต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ต้องเจอกับครูที่ดีที่ใช่ที่ถูกและคลิกกัน แล้วเราจะเจอตัวตน เราจะเจอเสียงที่ใช่ของเราเอง เราจะไม่เสียเวลา ตอนเด็กๆนิวเคยคิดว่านิวไม่ใช่คนร้องเพลงเก่ง แค่ชอบร้องเพลงเฉยๆ นิวเคยจำได้ว่าพี่ชายก็เป็นพี่ชายแต่ไม่ได้เป็นครูไม่ได้ร้องเพลงเก่งเลย แต่เขาเป็นคนที่ผลักดันนิวไปทุกๆเวที ส่งนิวประกวดตลอดพ่อแม่นิวไม่ค่อยอยากให้ร้องเพลงเพราะว่าเดี๋ยวการเรียนจะไม่ค่อยดีมีแต่พี่แหละที่คอยส่งและจะรอนิวซ้อมร้องเพลงตลอดแล้วเขาจะพูดว่า ร้องดังๆดิร้องดังๆ ร้องดังๆร้องยังไงอะไรเงี้ยคือแบบคือคนสอนไม่เป็นมาคุยกันน่ะถ้าวันนั้นน่ะพี่นิวเปลี่ยนจากพี่เป็นครูสักคนหนึ่งอะนิวว่านิว get get กับการร้องเพลงให้เก่งอะได้เร็วอาจจะไม่ใช่นิวที่อยู่เมืองไทยแล้วมันอาจจะหาทางแบบไปแข่งเมืองนอกแล้วอะไรเงี้ยนิวเสียดายมากๆเลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนิวก็ไม่ได้เสียดายเวลาที่ผ่านมามันทำให้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าตั้งแต่เด็กจนโตจนถึงตอนเนี้ยเอ้ยนิวก็ยังชอบยังชอบการแข่งขันมันสดใหม่มันทำให้ทั้งตัวเราเองได้พิสูจน์ตัวเองและเรายังเป็นผู้ผลักดันคนรุ่นใหม่ๆให้หัวใจมันบีบมันเต้นมัน ตื่นเต้นไปพร้อมๆกันค่ายนี้มันแปลก <laughs> มันต้องแยกเป็นเป็นหลาย part มากเลยเพราะว่าการที่อยู่ในค่ายนี้นิวมีทั้ง part เป็นผู้บริหาร สำหรับผู้บริหารความสำเร็จคือน้องๆนิวต้องได้รับมีกระแสตอบรับหรือว่าเป็นที่รู้จักไม่ว่าจะเป็นเด็กที่นิวเราปั้นเป็นศิลปินที่เป็นซีรีส์เป็นนักแสดงหรือแม้กระทั่งนักร้องที่เรามีอยู่ อยากให้น้องไปได้ไกลที่สุดมันจะไม่ได้หยุดอยู่แค่เมืองไทยนิวเคยคิดว่าทำไมเราไม่สามารถไปได้ไกลแบบต่างประเทศล่ะเพราะว่าเราไม่รู้ไงว่ามันไปยังไงในเมื่อวันนี้นิวมานั่งอยู่ในฐานะผู้บริหารแล้วอะนิวเห็น นิวมองได้ว่ามันไกลได้แค่ไหนนิวอยากจะไปนิวอยากจะพาเขาไปเหมือนที่ไม่เคยได้ไปเหมือนเขาเป็นลูกนิวแหละ เราก็จะส่งเขาพัฒนาศักยภาพของเขาแล้ว พาเขาไปประกวดก็ได้ ไปเฉิดฉายในโลกต่างประเทศอะไรเงี้ยอันนั้นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของนิวในค่าย Bibbidi ในฐานะผู้บริหาร ส่วน ในฐานะศิลปินแน่นอนมันก็ต้องยากมันเหมือนเกิดใหม่นะเพราะว่า นิวอยู่เป็นศิลปินคือเป็นดูโอนิวจิ๋วอะมา ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ปีละ วันนี้นิวมาเดินทางเส้นเนี้ยเป็นศิลปินเดี่ยวมันก็เหมือนเกิดใหม่คือมันมันเริ่มใหม่หมดเลย มันก็อาจจะยาก หรือบางคนก็มองว่ามันก็ง่ายนะแต่ในโลกปัจจุบันอะไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหนคุณเริ่มใหม่หมดซิงเกิลใหม่ก็คือเรื่องใหม่แฟนใหม่แฟนเก่าเราอาจจะ รักเราน้อยลงแล้วเขาก็จะไปมีศิลปินอื่นๆที่เขาต้อง support อีกอะไรเงี้ยมันก็ มันยากค่ะถ้าในการเป็นศิลปินในยุคนี้ นี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่นิวหวังว่าในเมื่อเรามาเป็นศิลปินในค่ายเราก็ต้องพาค่ายไปให้ได้ด้วย
ความฝันของทุกคนอ่ะ มันมีพลังมาก ที่มันทำให้ในค่ายอ่ะทุกคนได้มาช่วยกันอ่ะ มาช่วยกันเพราะเขาเนี่ยนะ เพราะความฝันของเขา เพราะความฝันของพี่นิวก็มีที่จะส่งต่อให้เขา แต่เป็นเพราะเขาเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นกวายอยากให้เขาอ่ะมุ่งไปข้างหน้า ไม่ว่าเขาจะเจอความท้าทายแค่ไหน ขอให้มุ่งไปข้างหน้าโดยการอย่าทิ้งการพัฒนาตัวเอง เป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องเป็นอะไรที่เก่งที่สุดให้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็พร้อมที่จะสอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมุ่งไปในทิศทางที่เก่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เป็นคนเก่ง
สมัยก่อนนิวไม่ได้รับโอกาส แต่พอนิวได้มาเป็นผู้บริหารนิวก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่มันยังติดค้างในใจคือคือโอกาสยังยังไงก็มันก็แบบทุกอย่างมันต้องต้องรอโอกาส การมาเป็นศิลปินก็ต้องรอว่าถ้าเรามีโอกาสเราจะทำมันไหม เราจะไปต่อกับมันไหมอะไรเงี้ยนิวก็เลยอยากจะหยิบยื่นโอกาสนั้นให้กับศิลปินในค่าย หรือแม้กระทั่งอนาคตที่เด็กๆอนาคตที่เราจะได้เจอกัน สิ่งที่นิวต้องการคือมอบโอกาส และเขาจะได้รับโอกาส และเรามาทำมันด้วยกัน จริงๆมันไม่ใช่เพื่อนตัวนิวนะ มันเพื่อความฝันของนิวและความฝันของเขาแล้วมาเรามาจูนกัน เราสามารถช่วยเขาได้ มันก็สานต่อความความต้องการนิวด้วยอ่ะ นิวอยากจะผลักดันศิลปินไทยให้เก่งไปแบบในระดับโลกให้ได้อะไรเงี้ย นิวชื่นชมไม่ว่าจะเป็นนักกีตาร์ระดับโลกที่เป็นเยาวชน เขาไปแข่งได้ไงอ่ะ เพราะเขามีความมุ่งมั่นได้เรียนให้ถูกที่ถูกทางถูกเจอครูที่ถูกเจออะไรที่ใช่ที่ชอบอะไรเงี้ยไปเลยอ่ะเราชอบในเสียงเพลงเราชอบร้องเพลง เราเลยอยากจะผลักดันเด็กให้เก่งขึ้นไปอีกเพื่อไปแข่งก็ได้ไปเป็นดาราไปไม่รู้ว่าแหละมันจะไปได้ถึงแค่ไหน เราจะปั้นซีรีส์ภาพยนตร์นักแสดงให้ไปไกลระดับ global ให้ได้ นี่คือความมุ่งมั่นของนิว นิวมีความฝัน นิวก็เลยอยากจะส่งต่อความฝันนั้นให้กับคนที่อยู่ภายใต้ Bibbidii Entertainment ค่ะ